ไปทำนะคะ อะไรนะ น้ำตกกวางโจวมาถึงแล้วนะคะต้นหลิวก็มาถึงน้ำตกกวางโจวแล้วนะคะ พามาเที่ยว นี่คือสถานที่นะคะ จอดรถนะคะ ทางเข้านะคะ เดี๋ยวจะพาไปรับชมว่าน้ำตกกวางโจวแบบไหน สวยงามแบบไหนนะคะ ก็เดินตามต้นหลิวมาได้เลยค่ะนี่ค่ะ น้ำตกกวางโจวไปค่ะ เดินตามมาเลย พาไปรับชม โอ้มีเสื้อผ้าขายด้วย นี่คือทางเข้าเดินไปนะคะ ต้องเราต้องใช้เท้าเดินเข้าไปนะคะ ตกกวางโจว มีร้านอาหาร โอ้ มีไก่ย่างด้วย มีไก่ย่างด้วย เราต้องใช้เท้าเดินเข้าไปนะคะ กว่าจะถึงก็ไกลเหมือนกันนะคะ ว่าจะมีน้ำหรือเปล่า เราต้องไปดูไปลุ้นกัน เมื่อปีก่อนๆนะต้นหลิวเคยมานะ ไม่มีน้ำเลยนะคะ ไม่มีน้ำให้เล่นเลย ขึ้นไปปีนเขาแล้วก็พากันกลับบ้านนะคะ ปีนี้คือแบบว่าจะมีน้ำไหม เราต้องไปลุ้นกันนะคะ ไปลุ้นพร้อมๆกับต้นหลิวนะคะพี่ๆตลาดน้ำกวางโจวนี่มีนักท่องเที่ยวเล่นน้ำมาแล้วท่าทางจะมีน้ำแน่นอน นี่ดนตรีเพื่อชีวิต อุ๊ย
หัวใจ
ตกล่อง
เพราะว่าคิดถึงเธอทุกวัน
ตกหลุมรัก นั่น
เป็นคนสำคัญที่ฝันอยากเจอคิดถึงเสมอถึงเจอคนหน้าคล้ายๆฟังคนพูดเรื่องใดหัวใจก็แปลเป็นเธอนับเศษนาทีที่กลับมาเจอก็ยังคงห่วงเสมอ
มีของขาย มีห้องน้ำ ว้าว เย็นจังเลย ว้าว ซุ้ม นี่คือนักท่องเที่ยว ส่วนมากจะเป็นพม่านะคะ นักท่องเที่ยวแบบเยอะมาก พม่าแบบพูดภาษาไม่ค่อยรู้เรื่อง เราฟังภาษาเขาไม่ค่อยรู้นะ ไม่ใช่พูดไม่รู้เรื่อง เออ ฟังภาษาเขาไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ โอ้ คือธรรมชาติจริงๆเลย
พี่ดอกหน้างัวสวยอ่ะ เนี่ย
ว้าว เย็นมาก นี่ดอกอะไรเนี่ย สวยๆคนเท่าไหร่ยี่สิบบาท ว้าว โอ้โห มีน้ำไหม ข้างในมีน้ำไหม มีครับ เหรอ โอ้ นั่นไง มีน้ำให้เล่นด้วย ว้าว นี่ไง นี่ไง ไปรับชมก่อน เนี่ย เนี่ย ดูก่อน ดูก่อน โอ้ น้ำตก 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 ว้าว มีแคมป์ให้นั่งด้วย นี่ มีที่ให้นั่ง รับประทานอาหาร โอ้ คือดีอ่ะ ปีก่อนมานะ ไม่มีแบบนี้เลย โอ้ น้ำตกเก้าโจนค่ะพี่จ๋าใครอยากมาเที่ยวก็มาเด้อนะคะ ที่ราชบุรีนะคะสวนผึ้งนะคะ นักท่องเที่ยวแบบ นี่มีที่นั่ง ที่นั่งเซลฟี่มีที่ให้รับประทานอาหารด้วยนะคะ เนาะแคมปิ้ง มีที่แคมปิ้ง ว้าวว้าวว้าว นี่คือชั้นที่หนึ่ง โอ้ไปถึงเก้าโจรถึงเก้าชั้นบ่เนาะ นี่คือชั้นที่หนึ่งโอ้โห อืมอืม สุดติงเลย น้ำลึกห้ามลงไปเล่น นักท่องเที่ยวก็จะเล่นอยู่ข้างล่างนะคะ อันนี้คือน้ำลึกนะคะ ห้ามลงไปเล่นนะติดป้ายไว้แล้วนะ ไปค่ะ ไปขึ้นไปอีกชั้น โอ้ ว้าวว้าวว้าว นี่น้ำตกเก้าชั้น น้ำตกเก้าชั้น เก้าโจทย์และเก้าชั้นคือกันอยู่บ่โอ้ทำใหม่ทำใหม่เมื่อก่อนไม่มีแบบนี้นะ มีศาลาพักร้อนด้วย ศาลาพักร้อนศาลาพักใจ โอ้ เมื่อก่อนไม่มีแบบนี้ เลี้ยวมาเมื่อก่อนนะเป็นป่าเป็นดงอยู่เลยตรงเนี้ย ไม่มีแบบนี้เลย นี่ไง โอ้ยคือเลิศนะ นี่ชั้นที่สองค่ะ ชั้นที่สองค่ะ นี่มีที่นั่งกินแบบนี้ หลบฝนได้ นี่ อืม คือดีคือดี ใครต้องการมาเที่ยวน้ำตกเก้าโจนนะคะ คือ สวนผึ้งราชบุรีนะคะ มาได้เลยเนาะ อืม นี่มีที่พักหลบฝน ว้าวว้าว นี่ชั้นที่สองนะคะ สอง นี่ นี่ คือดี โอ้ยคือเลิศมาก แต่น้ำไม่ใส น้ำไม่ค่อยสะอาด ก็ประมาณนี้นะคะพี่จ๋าขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ต้นหลิวสตอรี่ด้วยนะคะเนาะถ้ามีคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ก็จะถ่าย ฝาก เอฟ ซี ได้รับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย